เต้าหู้ ขอจกพุงหน่อย ให้ให้จับพุงด้วยให้จับพุงด้วย ไหนเต้าหู้คนสวย ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ หลับแล้วเหรอ เต้าหู้ อ่ะเจ้าสองตัวเล่นอะไรกัน ขนฟูเลย เต้าหู้เดี๋ยวตกนะลูก เต้าหู้ เต้าหู้ค่ะ ว้ายเต้าหู้เจ็บ อืมเล็บยาว แล้วก็จีเหรออืม อารมณ์เสียอยู่ใช่ไหม